สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวคริปโตทุกคน และขอต้อนรับกลับเข้าสู่คริปโตแมนอีกครั้งครับ โห ต้องบอกเลยว่า สัปดาห์นี้วงการของเรามีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะจริง ๆ เหมือนดูหนังฟอร์มยักษ์ที่มีหลายฉากหลายอารมณ์เลยครับ มีทั้งฉากการเมืองเข้มข้นที่ผู้คุมกฎระดับโลกออกมาส่งสัญญาณบางอย่าง มีฉากแอคชั่นไล่ล่าระทึกที่สหรัฐเปิดปฏิบัติการล้างบางขบวนการปั่นหุ้น แถมยังมีฉากดราม่าลึกลับกับกองทุนปริศนาจากฮ่องกง และที่ขาดไม่ได้ ฉากที่ทุกคนรอคอย การเปิดตัวของดาวตลกที่กำลังจะกลายเป็นพระเอกในตลาดหุ้น พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วจับเก้าอี้ให้มั่น แล้วไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้กันก่อนเลยครับ เรื่องนี้ต้องตั้งใจฟังกันดีๆ พอล แอตกินส์ ชายผู้กุมบังเหียนของ SEC หรือกลตของสหรัฐอเมริกา กำลังจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์สำคัญในงานประชุมของ OECD ที่กรุงปารีสครับ งานนี้ไม่ใช่การประชุมธรรมดานะครับ แต่มันคือการรวมตัวของสุดยอดหัวกะทิทางการเงินจากทั่วโลก ทุกสายตาเลยจับจ้องไปที่เขาว่าจะพูดอะไรออกมา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตื่นเต้นก็คือข่าววงในที่หลุดออกมาครับ ว่ากันว่าพอล แอตกินส์มีมุมมองที่เป็นบวกกับคริปโตมากๆ เขาเคยเปรยๆว่ายุคของสกุลเงินดิจิทัลมาถึงแล้ว และที่สำคัญกว่านั้นคือ เขามองว่าโทเค็นส่วนใหญ่ไม่ใช่หลักทรัพย์ คำพูดนี้มีน้ำหนักมหาศาลนะครับ เพราะที่ผ่านมาความไม่ชัดเจนว่าอะไรคือหลักทรัพย์ อะไรไม่ใช่ มันเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามอุตสาหกรรมคริปโตในอเมริกาไว้ ทำให้หลายโปรเจกต์ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าเติบโต ถ้าเขาพูดแบบนี้จริงบนเวทีระดับโลก มันก็เหมือนกับจุดพลุ เป็นการส่งสัญญาณว่า SEC พร้อมที่จะเปิดทาง สร้างกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน เพื่อให้บริษัทต่างๆ สามารถใช้นวัตกรรมบล็อกเชน ระดมทุนได้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว นี่อาจเป็นการปลดล็อกศักยภาพของตลาดคริปโตในอเมริกา ให้กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อนๆลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าอเมริกามีกฎที่ชัดเจนและเป็นมิตรกับคริปโต มันจะเกิดอะไรขึ้น บรรดาบริษัทเก่งๆ และคนมีความสามารถที่เคยย้ายไปอยู่ที่อื่น อย่างดูไบหรือสิงคโปร์จะย้ายกลับอเมริกาไหม แล้วเงินทุนมหาศาลจาก Wall Street จะไหลทะลักเข้ามาในตลาดคริปโตมากกว่านี้อีกแค่ไหน แต่ในทางกลับกันเราจะไว้ใจคำพูดได้แค่ไหน หรือนี่เป็นแค่การส่งสัญญาณเพื่อลดแรงกดดัน แต่สุดท้ายการกระทำจริง ๆ อาจจะยังเข้มงวดเหมือนเดิม คุณคิดว่าเราควรจะตื่นเต้นดีใจ หรือรอดูท่าทีไปก่อนครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาที่เพื่อนบ้านของเรากันบ้างครับ เวียดนามกำลังสร้างสิ่งที่น่าสนใจมากๆ พวกเขาไม่ได้แค่เปิดรับคริปโต แต่กำลังสร้างแซนด์บ็อกซ์หรือกระบะทรายทดลองขนาดใหญ่ ที่มีกำแพงสูงและกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดสุดๆ เป็นเวลาถึง ห้า ปี เวียดนามเป็นประเทศที่มีผู้ใช้งานคริปโตกว่า สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ ตลาดของเขาใหญ่มาก การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นการพยายามจัดระเบียบตลาดที่เคยไร้การควบคุมให้เข้ารูปเข้ารอย เรามาวิเคราะห์กฎของเขาทีละข้อดีกว่า หนึ่ง. ต้องใช้เงินดองเท่านั้น นี่คือการควบคุมการไหลของเงินทุนอย่างสมบูรณ์ รัฐบาลจะรู้ทุกความเคลื่อนไหว และป้องกันการฟอกเงินได้ง่ายขึ้น สอง. บริษัทเวียดนามเท่านั้นที่เปิด Exchange ได้ และโทเค็นใหม่ขายได้แค่กับชาวต่างชาติ ข้อนี้ฉลาดมากครับ มันเหมือนกับว่าเวียดนามกำลังจะบอกว่า เราขอระดมทุนจากเงินต่างชาติเข้ามาพัฒนาประเทศ แต่เราจะยังไม่ให้คนของเราเสี่ยงกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเอง เป็นการดึงดูดเม็ดเงินจากทั่วโลก พร้อมกับปกป้องนักลงทุนรายย่อยในประเทศไปในตัว สาม. ต้องมีทุนจดทะเบียนมหาศาล ข้อกำหนดเงินทุนกว่า หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท คือการกีดกันรายย่อยออกไปเลยครับ เหลือแต่ผู้เล่นรายใหญ่อย่างธนาคารหรือสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงสูงเท่านั้น เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและลดความเสี่ยงที่แพลตฟอร์มจะล้มครับ นี่คือเวียดนามโมเดลที่น่าศึกษามาก เขากำลังสร้างสวนที่มีกำแพงล้อมรอบ Walled Garden ใช่หรือไม่ โมเดลนี้จะประสบความสำเร็จไหม การจำกัดการแข่งขันให้อยู่แค่ในกลุ่มผู้เล่นรายใหญ่ จะส่งผลดีต่อผู้บริโภคจริงหรือ แล้วถ้าโมเดลนี้ work ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนรวมถึงไทย ควรจะนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ เพื่อสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรม การดึงดูดเงินทุน และการคุ้มครองผู้ใช้งานอย่างไร น่าสนใจจริง ๆ ครับ กลับมาที่ฉากแอคชั่นในอเมริกากันต่อ ข่าวนี้ไม่ใช่การปราบปรามธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของ SEC เลยครับ แทนที่จะไล่จับแค่บริษัทจีนที่ปั่นหุ้น pump and dump ตอนนี้พวกเขาหันมาเล่นงานบริษัทอเมริกัน ที่เป็นผู้เปิดประตูให้กับขบวนการเหล่านี้ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนตำรวจไม่ได้ไล่จับแค่โจร แต่ไปไล่จับคนที่ขายเครื่องมือให้โจร หรือคนที่ขับรถพาโจรหนีด้วย กลุ่มคนเหล่านี้คือใคร ก็คือผู้ตรวจสอบบัญชีที่อาจจะเซ็นรับรองงบการเงินแบบปลอมๆ คือที่ปรึกษากฎหมายที่ช่วยร่างเอกสารให้ดูดี คือผู้จัดการการจัดจำหน่ายหลักทรัพย์ที่ช่วยนำหุ้นเข้าตลาด SEC กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณมีส่วนช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดการฉ้อโกง คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วย นี่เป็นการเฉือดไก่ให้ลิงดูอย่างแท้จริง เพื่อยกระดับมาตรฐานและจรรยาบรรณของคนในวงการทั้งหมด แถมยังมีเรื่องความมั่นคงของชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไปแล้วครับ ในฐานะนักลงทุนรายย่อย เราจะป้องกันตัวเองจากหุ้นปั่นพวกนี้ได้ยังไง สัญญาณเตือนอะไรบ้างที่เราควรมองหา เช่น หุ้นที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก จู่ๆก็ถูกโปรโมทหนักมากในโซเชียลมีเดีย การที่ SEC เอาจริงขนาดนี้จะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาสะอาดขึ้นจริงไหม หรือพวกมิจฉาชีพจะแค่เปลี่ยนไปใช้วิธีที่ซับซ้อนกว่าเดิม และมันจะกระทบกับบริษัทต่างชาติดีๆ ที่อยากจะเข้าไปเติบโตในตลาดอเมริกาด้วยหรือเปล่าครับ มาถึงสองข่าวสุดท้ายที่แสดงให้เห็นความสุดขั้วของตลาดการเงินในยุคนี้ครับ ข่าวแรก บริษัท คิว เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม Holdings จากฮ่องกง ประกาศตูมออกมาจะตั้งกองทุนคริปโตมูลค่ามหาศาล หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หุ้นของบริษัทพุ่งขึ้นไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว แต่พอไปส่องดูงบการเงิน กลับพบว่าบริษัทมีเงินสดอยู่ไม่ถึง ห้าแสน ดอลลาร์ด้วยซ้ำ มันเกิดคำถามโตๆเลยครับว่า คุณจะเอาเงินมาจากไหน นี่คือการสร้างข่าวเพื่อปั่นหุ้นของตัวเอง หรือพวกเขามีแหล่งทุนลับที่เรายังไม่รู้ เป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ และข่าวปิดท้ายที่ทุกคนรอคอย การมาถึงของ Dogecoin ETF ตัวแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ ใช้สัญลักษณ์ว่า Doge ดี โอ เจ นี่คือปรากฏการณ์ที่เหรียญมีมที่เกิดจากเรื่องตลกขำๆรูปหาชิบะกำลังจะถูกซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เคียงข้างหุ้นอย่าง Apple หรือ Tesla มันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับ และเป็นการเปิดประตูให้เงินทุนจากนักลงทุนสถาบัน และรายย่อย ที่ไม่อยากยุ่งยากกับการเปิดบัญชีเทรดคริปโตโดยตรง ให้สามารถเข้ามาลงทุนใน Dogecoin ได้ง่ายๆ ผ่านบัญชีหุ้นของตัวเอง การมี อี ที เอฟ จะทำให้ราคาของ Dogecoin มีเสถียรภาพมากขึ้น หรือจะยิ่งผันผวนหนักกว่าเดิมเพราะมีผู้เล่นรายใหญ่เข้ามา การที่สินทรัพย์ที่ตั้งใจสร้างมาให้ไม่มีประโยชน์อย่าง Dogecoin ถูกยอมรับในตลาดการเงินกระแสหลัก มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกการลงทุนยุคใหม่ และคำถามสุดท้ายคืออะไรจะมาเป็นตัวต่อไป Shiba Inu อี ที เอฟ Pepe Coin อี ที เอฟ เส้นแบ่งระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไร มันเริ่มจะเลือนลางลงทุกทีแล้วใช่ไหมครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของเรื่องราวสุดเข้มข้นในวันนี้ครับ ตั้งแต่ห้องประชุมในปารีส ถนนในฮานอย ไปจนถึงตลาดหุ้นวอลล์สตรีท โลกของเรากำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว และการตัดสินใจของคนไม่กี่คน สามารถส่งผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าของเราได้เสมอ ข่าวไหนในวันนี้ที่เพื่อนๆคิดว่าน่าสนใจที่สุด หรือมีประเด็นไหนที่อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจและคริปโตที่ทั้งลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man ของเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปย่อยข้อมูลก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ